ไม่มา เก็บ ก็ร่วงทิ้งเต็มเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยน่าเสียดายมากเลย เต็มเลยนะมันร่วงทิ้ง โอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆเสียดายเด้อพี่น้อง ไม่มาเก็บดูสิเนี่ยร่วงเต็มเลย ว้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง มันล้นทิ่ม เสียดาย โอ้ ใบมันคลุม หญ้าก็เลยบ่เกิด สิไป ว่าจะหยัง สิไปอู้หุ่นอ่ะ มันสุกนี่มันล่อลวงอย่างเดียวเลยนี่มันสุกเหลืองหมดเลยพี่น้อง สุกหมดเลยนี่ ดูสิเนี่ย โอ้ย ฉันบ่มาเก็บนี่ร่วงถิ่มหมดอีหลีได้เลย หลายคักเนี่ยนี่ได้อีกบ่หน่อยอยู่นี่ พุ่นน่ะมันร่วงถิ่ม เสียดายคักเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปขายก็ได้เงิน <laughs> เก็บไปแจกก็ได้บุญ พุ่นน่ะ ร่วงถิ่มมาหน่อยเลย ป๊าดหนึ่งโถ พี่พ่ออีแม่ ข่อยสมาเสียดายแท้ มันเฮ็ดยากเด้อบักม่วงนี่สั่วสิเป็นหน่วย ขุดลุนขินลินขินหมด ร่วงมากันนะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ โอ้ยเมื่อย ย่างบ่ทันได้ทั่วอยู่นี่ฮ้อนก้อนฮ้อนก้อน เบิ่งมันแตก มันแก่จากคักๆแล้วมันก็แตกเด้อพี่น้อง แตกร่วงทิ่ม จะได้สิเก็บหมดแล้วนี่ถ้ามาเมื่อยแท้ พุ่นอ่ะ เออหลายคักหลายเนี่ย ปลาทางในพุ่น เป็นเขียวเสวยเด้อจ้ะ อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้อะไร ป้าดพี่น้อง มันตึงขนาดเลย รู้สึกว่าจะเป็นอกล่อง อันเนี้ยอกล่อง แต่มันแก่จัด โอ้ หอยแม่ เสียดาย หลายขนาดเลย เมื่อยอีกแล้วคอยมื้อนี้ อืม เนื้อบักใหญ่เลย สุกคาต้น หน่วยเมืองหน่วยนี่แม่พี่น้อง มันอ้วนคักอ้วนแน่เลย มันแก่จัด ถ้ามันแก่จัดเป็นจังซี่พี่น้อง มันสิแบบไข่ บัดท่านี้ไปบ่มสุกแล้วฮะนี่แซ่บขนาดเลยหวาน เพราะมันแก่จัด เพราะมันแก่จัด โอ้ คักคักคัก มันหลายขนาดได้พี่น้องเนี่ย โอ้ โอ้